เอามือท่อนโซโล่กลางครับ เริ่มต้นด้วยสาย 3 ช่องที่ 14 ดันเสียง ลงมาสาย 1 ช่องที่ 12 ดันสาย 2 ช่องที่ 15 แล้วมาสาย 3 ช่องที่ 14 ครั้งดัน คลายลงมา สาย 2 ช่องที่ 15 ดัน แล้วก็คลายลง แล้วไปอีกชุดสาย 3 ช่องที่ 14 ดันเสียง ขาไว้มาลงมาสาย 1 ช่องที่ 12 สาย 2 ช่องที่ 15 ดัน ขยับลงมาสาย 1 ช่องที่ 17 ดันเสียงคลายลงมา pull off มาช่องที่ 15 แล้วก็มาดันช่องที่ 17 อีกครั้ง คลายลงมา 15 hammer on มา 17 แล้ว pull off มาช่อง 15 เหมือนเดิม สไลด์ถอยหลังมาช่องที่ 14 จากนั้นขยับมาช่องที่ 19 ดันเครื่องเสียง 17 ถอยมาช่องที่ 15 17 ดันเสียง 15 ต่อมานะครับสาย 5 ขึ้นมาสาย 5 ช่องที่ 14 สาย 3 สาย 4 ช่องที่ 13 14 ลงมาสาย 3 ช่องที่ 11 ต่อมา ขึ้นมาสาย 4 ช่องที่ 14 ลงไปสาย 3 ช่องที่ 11 12 14 ชุดต่อมาก็ขึ้นมาสาย 4 ช่องที่ 14 สาย 3 ช่องที่ 11 12 14 11 12 14 ดันหนึ่งเสียง ประมาณนี้ครับ